กลับมาอีกครั้งกับการทวงบัลลังก์เจ้าแห่งอาหารยักษ์เพราะวันนี้ผมจะมาทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนในโลกซึ่งสิ่งนั้นก็คือ อภิมหึมามหาโคตระพิซซ่าลาบยักษ์ใหญ่สระเบิ่มเบิ่มเบิ่มแล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูกันว่าเจ้าพิซซ่าลาบยักษ์ใหญ่ของผมจะถูกจารึกว่าเป็นพิซซ่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกในจักรวาลในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกได้หรือไม่ไปดูกันเลยครับ
พี่เตะอีกแล้ว
มาครับทุกคนอย่างแรกนะครับไอ้เจ้าพิซซ่าที่เรามาทำในวันเนี้ยเราไม่ได้ใช้แป้ง
อ่ะฮะ
คือปกติอะพิซซ่าฐานอะมันจะเป็นแบบขนมปัง
แป้งเป็น
แป้งใช่ไหมแต่ว่าถ้าใช้แป้งอะมันเปลืองตังค์ครับทุกคนใช้ส่วนผสมเยอะแล้วมันทำยากเลยครับทุกคนเราก็เลยแบบตัดสินใจมาใช้นี่แทนอันนี้เป็นแบบนวัตกรรมใหม่นะครับที่ผมได้จากคลิปทำอาหารเด็กหอแล้วผมก็ไปเจอในพวกแบบ TikTok อะไรเงี้ยเยอะมากคือเนี่ยผมชอบมากเพราะมันถูกแล้วมันทำง่ายมากง่ายกว่าแบบไอ้ขนมปังแบบเยอะครับทุกคนนี่ง่ายๆเลยอันดับแรกเราต้องมีนี่ก่อน
ค่ะ
มาม่าซึ่งไอ้มาม่าเนี่ยใช้รสอะไรก็ได้เราใช้แค่ตัวเส้นนะครับนี่ก็เราแบบจัดมาเยอะนะครับทุกคน
ต้มมาแล้ว
อันนี้กี่ห่อ
วันนี้หนึ่งลัง
ฮะ โอ้หนึ่งลังก็300นะ
ประมาณนั้นใช่ไหม200 กว่าบาท
ทุกคลิปใช้ตังค์เยอะ
ไม่เยอะโอ้โหถ้าใช้แป้งเป็นพันพี่เป็ด
โอ้ยก็คือนี่ก็ไปต้มแบบเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเนี่ยเราทำการเอาเส้นมาม่าเนี่ยมาผสมกับ
ไข่
ไข่เพื่อทำให้มันเป็นแบบติดกันแล้วเป็นฐานอ่ะเริ่มเลยโอ้โหมันเราล้างนึงเหรอวะ
เราทำยักษ์อะ
เอาโอเค
มันต้องไม่ธรรมดาหรือเปล่า
นี่เลย อาจจะต้องแยกกระทะก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าทำมันเล็กๆอ่ะก็ไข่ตอกไปใส่เลยแต่นี่คือเราทำเยอะไงเราเลยต้องแยกหน่อยนะครับ
อืม เสร็จ ทำเยอะ โอ้ยพี่เป็ดจะทำให้หกดิ
เดี๋ยวผ่านความร้อนน้อง มึงก็หก ต่อไปครับทำการตอกไข่ลงไปเลยครับทุกคนเท่าไหนไม่รู้เยอะๆดูสเต็ปผู้ชำนาญแล้วเขาจะตอกมือ
เยอะไว้ก่อน
ไม่เอาเปลือกนะ
เดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีแต่เปลือก โอ้ย
มึงเคยเห็นในคลิปปะในแบบที่เขาดูอะต๊อกต๊อกต๊อกเดี๋ยวเอาแบบนั้นเลยไหม
เลย ทำได้เหรอ
ที่โอ้โหน้องเดี๋ยวเอาสองอันเลยพี่ก็ทำคนเดียวได้นะป๊อก
ไม่เอาดีกว่า
ป๊อก ลอง
เดี๋ยวกินไม่ได้
พี่ดูมาแล้วพี่ดูมาแล้วนี่เขาเรียกว่าคอมโบตอกไข่คู่
อ่ะ ไม่ได้หรอกทุกคน
มันจะเละหรือเปล่า อุ้ยเปลือกหรือเปล่าแนนดูด้วยไหมแนน
นี่
เปลือกหนูก็มีนะ
เป็นไงครับทุกคนคอมโบตอกไข่คู่มหาอะไรผม
วิธีของหนู เดี๋ยวไม่หา
จะตามของใกล้ๆเลยน้องเพราะเดี๋ยวพี่อย่างนี้พี่จะแบบป๊อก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 เลย3 2 1เริ่ม เฮ้ย
เฮ้ยเร็วมาก
เอาไม่ได้เร็วว่ะงง
เร็ว มองไม่ทันอ่ะ
รั่วครับทำไมเร็วเพราะผมคือใส่เลือดอุจิวะ เอาจริงกูเอาจริง
นารูโตะเหรอ
เวลากูโกรธกูจะมีตากูจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดง
ใช่เหรอ
ใช่ โรคตาแดง
อันนี้จำเป็นไหมคะว่าต้องไข่ไก่อย่างเดียว
เอ้ากูต้องถามมึงไม่ใช่เหรอ
อ้าวถามหนู ไม่จำเป็น
ทุกคนจะใช้ไข่นกกระทาก็ไม่ผิดมันคือไข่เหมือนกันขอแค่เป็นไข่โอเค น่าจะได้แล้วทุกคน
มันใช้อย่างนี้ตุ๊ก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 อย่างนี้เลยเออ ใช่นั่นแหละ
โอ้ย
ดีนะไอ้เบ๊บไม่อยู่ นี่ครับเราก็ทำการแบบเอาไข่กับเส้นมาคลุกๆกันนะครับทุกคนเห็นไหมไม่ยากทุกคนเห็นไหมง่ายๆครับแค่ทำอย่างเงี้ยหมูได้ปะ
ได้แค่เราเชื่อมั่น
ว่าเราทำได้
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างจะออกมาดี
ถูกต้อง
คำคมในวันนี้นะครับฟังกันด้วย โอเคครับตอนนี้มาม่าพิซซ่าเราก็เสร็จแล้วอันนี้บอกก่อนนะครับคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดคุณแบบอยากประหยัดเงินอ่ะคุณเอาแบบมาม่ามาห่อหนึ่งมาทำอย่างเงี้ยมาต้มใช่ไหมแล้วก็เอาไข่มาฟองนึงใส่ปุ๊บเสร็จแล้วเอาไปทอดหรือเข้าเวฟ
ห่อหนึ่งนะ ใช่
เสร็จแต่นั้นเด็กๆไง
อ่ะ
ของเด็กทำอันนี้คือเราโตแล้วเราก็จะทำแบบมาม่าลาบนะครับอ่ะก็ตอนนี้เส้นเสร็จแล้วต่อไปเนี่ยจะไปทำลาบกันอ่ะก็เดี๋ยวทำลาบเจอกันครับ
ค่ะ โอเค ไป
มาโอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำลาบกันดีกว่านี่ให้ดูครับคือของมันเยอะมาก
เยอะมากหนูเตรียมมา
ทำไมเราไม่ซื้อวะลาบ
ซื้อลาบเลยเหรอ
เราต้องลำบากขนาดนี้เหลือการทำพิซซ่า
โหยมันก็จะไม่ใช่แบบฝีมือเราไงไม่ภูมิใจนี่ใครตีระฆังวะ
<laughs> ทุกอย่างต้องทำกับมือเราเอง
ถูกต้อง
หมูนี่มึงเลี้ยงเองไหม
ไม่ได้เลี้ยง
<laughs> เราไม่เลี้ยงเองอ่ะ
ต้มแก้ต้มพออ่ะ
โอเคแล้วลาบวันเนี้ยสูตรอะไรวะมีสูตรปะ
ลาบวันนี้เหรอไม่มี
พี่เอางี้พี่ขอจัดการเองเดี๋ยวมาลาบ
สูตร อ่ะได้พี่ทำเป็นเหรอ
มา โอ้ มันไม่ยากหรอกน้องคืออาหารหรือแม้แบบทุกอย่างในโลกเนี่ยเพียงแค่คุณใช้ใจทำทุกอย่างมันจะออกมาดี
เอาอร่อยนะ
กูเคยทำไม่อร่อยเหรอวะ มึงต้องออกไม่เคย
เยอะๆไม่เคย
โอเคมาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำลาบก่อนนะครับทุกคนวิธีทำลาบนะครับไม่ยากครับทุกคนอย่างแรก
อย่างแรกว้าน
ไม่มีน้ำตาลเหรอน้อง น้ำตาลนะ
น้ำตาลไม่ต้องใช้
ใช่เหรอ
โอ้ เวลาที่เขาทำยำทำอาหารอะไรเงี้ยเขาไม่ต้องใช้น้ำตาล
ใช้
ไม่ต้อง อ่ะลองปรุงไปก่อนแล้วเดี๋ยวไม่อร่อยก็เอาน้ำตาลมาใส่
ยำอะไรไม่มีน้ำตาลวะ
ปกติยำเขาไม่ใส่น้ำตาล
โอเคครับอย่างแรกก็ใส่นี่ครับ น้ำมะนาวใส่ไปเลยครับ
นี่หนูคั้นเองกับมือ
มึงซื้อมาไอสัตว์
หนูคั้น
ใส่น้ำมะนาวครับประมาณนี้นะทุกคน
น้อยจังหาหมูเราเยอะเราทำยักษ์
อ๋อหมูเราเยอะ ใส่ไปก่อนแล้วใส่ทีหลังได้
โอเคโอเคโอเค
ต่อไปครับพริกครับไม่ต้องมีการปรุงแต่งแรงสิ้นครับใส่เยอะหน่อยเพราะหมูเราเยอะ
อ่ะ
ต่อไปครับ หมูครับใส่หมดเลย
เดี๋ยว แล้วทำไมพี่ไม่เอานี่ใส่หมูเลยอ่ะ
อ๋อเอาหมูใส่นี่ดีกว่าโอเค
แต่ยังไม่ทันใส่น้ำปลาเลยนะ
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวมันอร่อยเองแค่ใช้ใจทำ
วินมึงว่ากินได้ปะ
กินได้อยู่แล้วกูเคยทำอะไรกินไม่ได้เหรอวะ
หมูเยอะจังพี่เป็ด
ดูนะครับอันนี้คืออาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าเขาตัดหญ้า
เขาตัดหญ้า
นะครับโอเค
เดี๋ยวหนูไปเอา
ผงวิเศษเอาผงวิเศษมาหน่อย ต่อไปครับทุกคน น้ำปลาจากยอดเขาฮิมาลายัน ไม่ต้องเยอะ เพราะเดี๋ยวเราใส่ผงพิเศษต่อ กินได้ไหมนะ
ของคู่บ้านคู่เมืองมาละ
อร่อยเหรอไอแนน
หนูไม่เชื่อพี่เป็ดหรอก
ไม่แย่ ดีกว่าที่คิดนะ ต่อไปครับผงพิเศษครับที่ต้องมีทุกบ้านนะครับใส่ไปเลยครับ อันนี้เขามีการวิจัยมาแล้ว
อือหือ
ล่าสุดพี่เห็นใน Facebook เขาบอกว่าแบบผงชูรสอะไรเงี้ยมันไม่ได้ทำให้ผมร่วงแค่กินแล้วเขาแห้ง
อืม อ๋อโซเดียมเยอะ
โซเดียมเยอะ แค่โซเดียมเยอะแต่ไม่ได้ผมลงผมร่วงอะไร
หนูว่าต้องใส่มะนาวอีก
ชิมกันดิน้อง
ไม่ต้องจิ้ม มันยังไม่เปรี้ยวเลย เอ๊ะใส่น้ำปลาแล้วเหรอ
สูตรนี้ใช้ได้เลยนะครับสูตรมั่ว
อุ้ยน่ากินจังเลย
อืม
เอาดี
แต่ว่าหนูชอบน้ำเยอะๆอ่ะ
ผมก็เปรี้ยวเลยสัตว์มึงทำให้เป็นไอแนน
พี่เป็ดต้องใส่พริกอีกใส่มะนาวอีกพี่เป็ด
ใส่นี่อีกอร่อย
ใส่มะนาวอีกอันนี้อร่อย จริงอันนี้ทำให้ทุกอย่างอร่อยทุกคน
ไหนขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
มีว่าเปรี้ยวมันมีมาชมดิ
ให้พี่พิมจิ้ม
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวไหม ใส่แม่งหมดเลยโอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
ใส่เม็ดเข้าไป
ไม่เป็นไรอร่อย
ไม่เผ็ดด้วย
ใช่ไม่เผ็ดด้วย พอแล้ว ตักออกตักออก
ต่อไปครับข้าวคั่วครับ
แต่ไม่เปรี้ยวอ่ะ
อุ้ยพี่เป็ดไม่ต้องใส่เยอะขนาดนั้น
หอมครับ ผักอันนี้ครับผักอะไรวะ
ใบสะระแหน่
ใบสะระแหน่ครับ
ต้นหอม
ต้นหอมครับอร่อยแหละหน้าตาดีแล้วคนดู
หอมมากอ่ะ
อุ้ย แล้วทำไมเราต้องมาทำกลางแดด
อ่ะบอกก่อนแล้วกันทำไมทำกลางแดดเดี๋ยวคนถามว่าตรงที่เราถ่ายประจำอ่ะเขาตัดหญ้าตรงนี้น่าจะได้ยินกันนะครับก็เลยต้องแบบมาถ่ายกลางแดดแป๊บนึง
อ่ะ อืม
ไหนขอชิมหน่อย เฮ้ย
อร่อยเลย
อร่อยเลย
perfect เอาไปครับตอนนี้ลาบเราเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปทำเจ้าพิซซ่ากัน
แป้ง
โอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับกระทะยักษ์ของเราก็พร้อมได้ที่แล้วดูนี่เดือดหมดเลยเล่นกันครับผมมันร้อนมากอ่ะใส่มาเลยครับ
โอ้รีบเกียร์แม่
นี่ครับ ใส่นะครับแล้วต้องเกลี่ยนะครับทุกคน
ว้าวไม่เป็ดเร็วไม่กลมเลย นี่นะคะทุกคน เราทำให้เป็นแผ่นกลมๆเท่าที่เราจะทำได้โบท็อก
ร้อนมากนี่ครับทุกคนดูตอนนี้นะครับ มาม่าของเราเนี่ยมันเป็นวงกลมไม่ร้อนแล้ว
ค่ะ หนูว่ามันต้องใส่น้ำมันอีกพี่เป็ด
ใส่มาเลยน้องใส่มาเลย ไอเนี่ยร้อนปะ
ร้อนดิ ขอคิดบ้างดิ
เอาบอกแล้วคือปกติเราถ่ายคอนเทนต์พวกเตายักษ์อะเราจะไม่ได้ใส่ถ่านข้างๆแต่ครั้งนี้เราใส่เพราะว่าปกติที่เราทำอะไฟมันแรงไม่พอเราใส่นะครับเพื่อให้ไฟมันแรงมันเลยร้อนร้อนไปครับทุกคน
ใช่
ฝนตกว่ะ
ไปแล้ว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  วินวินวิน
ตักสวรรค์เนาะ
โอ้ my god
พรุ่งนี้ป่วยปะเนี่ย พรุ่งนี้ไปลาวด้วยป่วยปะเนี่ย นี่มันร้อนจริงมันร้อนจริง
เดี๋ยวพิซซ่าไหม
มันไม่ไหม้หรอกไฟมันไม่แรงน้องไฟมันจะเบาลงเพราะว่ามันเกิดปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์
ใช่หรอ โอเค
คือไฟอ่ะมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีออกซิเจนแต่กระทะมันปิดอยู่มันเลยไม่มีออกซิเจนเนี่ยครับทุกคนก็ทำแค่นี้นะครับก็แค่เอาพิซซ่ามาวางแล้วก็รอให้ข้างล่างเนี่ยมันแบบเกรียมๆไว้ทุกคนแบบเอา
อืม
feel เกือบไหม้อ่ะ
อ่า
นะครับก็รอนะครับแต่ว่ากระทะเราอย่างที่เห็นเราใช้แบบใหญ่มันเลยอาจต้องใช้เวลา
นานนิดนึง
ระดับหนึ่งนะครับอ่ะก็เดี๋ยวตัดภาพไปตอนข้างล่างมันเกรียมไปดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราต้องมาพลิกกันเดี๋ยวดูกันครับว่าพิซซ่าลาบยักษ์จะรอดหรือไม่โอเคครับก็
โอเค โอเค
เดี๋ยวรอมันเกรียมครับ ดูครับนี่เป็นอย่างนี้ครับทุกคนเห็นปะ
เออสวยงามมาก
เห็นไหมนี่ครับมันจะแบบกรอบๆซึ่งต่อไปอ่ะจะเป็นจุดสำคัญของคลิปนี้แหละคลิปนี้ทุกคนจะได้ดูไหมอยู่ที่ตรงนี้ครับถ้าพลิกได้ทุกคนได้ดู
แล้วทำไม่ได้อะ มันต้องเหมือนไข่เจียวป่ะพี่พลิกทีละครึ่ง
พริกใหญ่เดียวทีละครึ่งยังไงวะ
แบบครึ่งนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็พลิกไปแล้วก็เราค่อยช้อน
รับผิดชอบนะ
ไม่เอาดีกว่า
ก็คือทำการพลิกนี่ก่อนครึ่งหนึ่ง
ดัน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 
ได้พี่เป็ดได้
ดันดันดันมาทางนี้ดันมาดันมา ร้อนอ่ะพี่เป็ด
แล้วไงอ่ะ
ไม่พี่เป็ดก็ออกเลยแล้วพลิกฝั่งนี้ไปทางนู้นไง
พลิกมาดิ
ไม่ได้ร้อน
ไหนอ่ะ
2 hours later.
โอเคอย่างที่บอกครับทุกคนเนื่องจากว่ามันร้อนแล้วเรากลับไม่ได้นะครับเราเลยทำการ
อ่ะ ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบอะไรวะไม่ทำเต็มที่วะแต่จริงมันคือสูตรครับเขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในทุกอย่างมันเกิดจากการคาดคิดมาแล้ว
อ่ะ
ปังมากอ่ะ
อันนี้ผมแค่ทำการทดสอบลองว่าเราทำยังไงอ่ะขอลาบหน่อยครับมาครับทุกคนถึงเวลาสำคัญแล้วครับ นี่ครับทุกคน มาม่าพิซซ่ามหาประลัย Limited Edition Mark 1กับ ลาบคั่วจากแม่บ้านชาวอีสานทำการ mix กันนะครับทุกคน นี่ใส่ไปเลยนะครับใส่ไปเลยครับ
อุ้ยน่ากินมากพี่เป็ด
ใส่ไปเลยครับอันนี้ต้องกระจายหน่อยนะครับทุกคนอย่าให้มันเป็นก้อน นี่ใส่ไปเลยครับ
สวยงามมาก
มาเลยพี่เป็ดลูกเดียว
นึกว่ายังโมบายเลยโคตรร้อนเลยคือบอกเลยครับใครที่มีหนวดอะอยากให้มาลองทำแบบนี้หนวดมันหายนึกว่าแบบเลเซอร์หนวด
ลูกเดียวเลยช่วย ใครจะเลเซอร์อ่ะ
มาอย่างนี้นี่ใส่ไปเลยครับของเราเบิ่มๆครับเราทำกินเองครับเราไม่ต้องงกครับ slow motion ให้พี่หน่อย ไม่เอานะ เท่ปะ
เท่
โอ้โหบอกแล้วพี่ชายน้องพี่เท่เสมอ
โคตรเท่
เฮ้ยแนน
ฮะ
ฝนตกว่ะใส่หมวกหน่อย
หนูเพิ่งจับ
นี่ครับทุกคนตอนเนี้ยหน้าพิซซ่าเราได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเนี่ยจะมาถึงขั้นตอนที่เราพะวงกันก็คือข้างล่างอ่ะคือเป็นชิ้นเดียวกันแล้วแต่ข้างบนเนี่ยมันยังแบบไม่เป็นชิ้นเดียวกันเราเลยต้องเพิ่มนี่ครับเดี๋ยวขอนี่หน่อยครับทุกคนนี่
อ่ะฮะ
ชีสเดี๋ยวเรานะครับจะเอาชีสเนี่ยมาโปะข้างบนเพื่อให้มันติดกัน
โอ้โห
ใส่ไปเลยครับ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เรียบร้อย
พี่เบย์หนูเพิ่งสระผม มาครับผม
ขอที่หนึ่งได้ป่ะกูอยากกินเสียงแปลกกูไม่กินก็ได้ขอที่หนึ่งได้ป่ะ
มาเลยปะตับนี้
อ่ะคนชอบ
คนชอบหนูเลย
ตับนี้คนชอบโอเคคนชอบมึงเลยเป็นตับนะหนึ่งสองสาม โอเคครับทุกคนตอนนี้ชีสเราได้ที่แล้วแต่มันยังไม่เยิ้ม
ถูกต้อง
ชีสมันต้องแบบ
เยิ้ม
เยิ้มๆแบบยืดๆถูกป่ะโอเคครับเราทำการให้ชีสเนี่ยมันละลายด้วยนี่
ขึ้นคำเตือนค่ะ
อีกนิดนึงแล้วค่อยอ่าน
โอเค
นี่ครับ นี่
ใกล้ไป นี่น่ากินมาก
และตอนนี้นะครับมาม่าพิซซ่าลาบ in the sea in the sky of the Caribbean ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สุดยอด
ต่อไปเนี่ยเราทำการยกกระทะลงก่อนแล้วก็เมื่อกี้กันตรงพื้นเลยเอาแค่ก็เดี๋ยว ยกแป๊บ โอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับเจ้า มาม่าพิซซ่าลาบเสร็จที่เรียบร้อยแล้วดูครับหน้าตา เป็นแบบที่เราคิดไว้ 100% ประมาณเท่าไหร่วะ
99
99ขาดเป็น 1% เพราะว่าที่เราตั้งใจไว้คือเราจะกลับ
ถูกต้อง
แต่เรากลับไม่ได้นะครับเพราะเนื่องจากมันร้อนก็ถือว่าเป็นไปตามที่ตั้งไว้ 99% ต่อไปเนี่ยมาถึงไฮไลท์แล้ว
โอเค
คือการตัด
ขอเชิญท่านประธานให้โกวาทแกพิซซ่าชุดนี้ด้วยเถิด
มึงกดน้ำเหรอไอ้สัส เฮ้ยทุกคนเป็นชิ้นอยู่
เฮ้ย
เป็นชิ้น
ขอชิมหน่อยได้ปะ
ได้ ลาบเป็นไงวะ ลาบดีวะลาบไม่ใส่น้ำตาลเหรอวะแต่แม่งอร่อยเฉย
บอกเลยว่าลาบมันไม่ต้องใส่น้ำตาล
ใช่เหรอวะ กูใส่มึงไม่อีสานแท้มึงคนใต้
ก็เลยไม่อร่อยไง
อ๋อเขามึงใต้เลย
คอมเมนต์มาค่ะทุกคนลาบใส่น้ำตาลหรือเปล่าเอาแบบสูตรแบบแท้ๆนะ
โอเคครับเรามาลองกันนะครับทุกคน
ทำได้ไง
เฮ้ยเรามาลองนี่แล้ว
โอ้โหทำได้ไง สวยงาม สวยงามมากอ่ะ
คือข้างล่างผมบอกเลยว่ากรอบเพราะเป็นมาม่าไปทอดเอาทอดมันกรอบแต่ตอนนี้นุ่มเหมือนที่เราคิดเป๊ะกรอบนอกนุ่มใน
ใช่
เอาเลยเดี๋ยวเอาลองอันนี้เลยเดี๋ยวพี่ตัดให้คนอื่น
เดี๋ยวหนูจะลองชิมนะคะใส่ชีสด้วย
โอ้
กินไม่ได้
ลูกใหญ่มาก
ทำไมวะ
โอ้โห
มันไม่ขายร้อนอ่ะ โอ้ย
โอ้น่ากินมาก
ตามโคตรเผ็ดเลยใครพริกใส่พริกเยอะขนาดนี้วะ พริกครับไม่ต้องมีการปรุงแต่งแรงสิ้นครับใส่เยอะหน่อยเพราะหมูเราเยอะเมื่อกี้ล่าสุดร้อนมันตกนรกแล้วต้องมาเจอกินเผ็ดอีก
โคตรเข้ากันแบบ มากอ่ะ นี่อร่อย
คือจริงๆเนี่ยผมมีไก่คลิปหนึ่งผมเพิ่งกินไปผมต้องเก็บท้องไว้กินต่อผมก็เลยไม่อยากกินเยอะแต่มันอร่อยจริงทุกคน อร่อยไม่อร่อยไม่อยู่ที่มาม่า อยู่ที่ลาบถ้าทำลาบอร่อยมันอร่อยเลย มึงดูนะเชียร์แตมเลย ก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย เวลาจะนั่งดูหลายคลิปจะกินอาหารเร่งว่ะแบบกดดันอะแบบเหมือนแบบรีบๆแดกดีแล้วก็อย่าแดกสกปรกมากนะรอกินอยู่อะไรเงี้ย เชื่อแตมนี่เดี๋ยวพี่มีอะไรสงสัยอย่างหนึ่งว่ะนั่งกันหนึ่ง เราอยู่มา2 เดือนแล้วใช่ป่ะ เราทำอาหารหลายคลิปแล้วมีคลิปอาหารไหนบ้างที่เชอแตมไม่ได้กิน
คลิปที่ไม่ได้กินเหรอ
ไม่มี
ไม่น่านะ
แดกทุกคลิปเลย
กินนิดเดียว
ลอง
มา
ถ้าพูดถึงอาหารจะผ่านน้องคนนี้ไม่ได้แดกหมดนี่ดูนะครับทุกคนถ้าคนทั่วไปอ่ะเขาจะกินอย่างนี้
นิดหน่อย
ก็อ่านอย่างนี้คนทั่วไปลองอย่างนี้ อร่อยอ่ะ
แล้วเชอแตม
นี่ครบมาม่าชีสทุกอย่างต้องเข้านะครับ
มันก็ต้องเป็นทุกอย่างเลยได้ลองรสชาติ ร้อนใช่ไหมอะ
ไม่ร้อนมากไม่ร้อนมาก
อืม
เหมือนผัดมาม่าไหม
แต่มันเป็นชีสอ่ะอร่อย
ใช่มันมีชีสแต่คือ feel ก็คือเอาเหมือน feel ผัดมาม่า
มาม่า
เฮ้ยขายได้นะ
ไม่คืออันเนี้ยมันเหมือนมีความเป็นแป้งด้วยเพราะมันหนาข้างล่างมันกรอบแล้วข้างบนมันนุ่ม
ซื้อปะ
รู้
ทุน200
อ๋อเหรอ คุ้มนะ
ซื้อปะ
ซื้อ
อ่ะเอามา พี่บอกแล้วพี่บอกแล้วเอาไง พี่บอกแล้วตั้งแต่มันได้ Apple Watch ไปมันก็ไม่เคยโกรธกูอีกเลย
พี่บีมาเร็ว
ไม่กิน
ไม่กินชีสเหรอ เอาพี่พิม
นี่รอนี่เลยหน้าตาถือว่าผ่านไปคลิปนี้เพราะปกติเอาจริงบอกก่อนเราทำพิซซ่ามันเยอะมากแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เราทำเป็นวงกลมแล้วเราสามารถหั่นออกมาให้เป็นแบบสามเหลี่ยมแบบนี้ได้ลองทานครับลองทานครับลาบพอป่ะน้อง
หน้าตาผ่าน ขอชิมลาบหน่อย
พี่เป็ดตักให้พี่บีมเยอะๆหน่อย
ลาบให้น้องสาวพี่หน่อย นี่เลยลาบพี่บีบอกว่าแม่งไม่เปรี้ยวตอนแรกแล้วเปรี้ยวเพิ่มอ่ะเอาเลยเอากับมาม่าดิน้องสาวอ่ะ
ผักอยู่ใจเย็น
ฝากถึงหนุ่มๆนะครับพอดีว่าช่วงนี้น้องสาวผมเศร้าเวลาเดียวกับปีที่แล้วเลยพี่จำได้ว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่บีมโทรหาพี่งงปะโทรมาโดยร้องไห้พี่เป็ดลดเงินเดือนหนูไหมเราร้องไห้นะว่าเอ้ยบีมเป็นไรวะหนูรู้สึกว่าแบบหนูทำงานได้ไม่เต็มที่เลยเอ้ยเพราะอะไรบีมหนูแบบหนูยังไม่มีแรงทำงานเพราะหนูอกหักไง
ปาก อ่า
ไปทิ้งเขาแล้วก็เศร้ารอบนี้ก็เหมือนกัน ล่าสุดซื้อหนังสือมาทำยังไงให้มีความสุข
ทำยังไงให้ชีวิตมีความสุข
เป็นไงบ้างอะรีวิวหน่อย
อร่อยอร่อยแต่ว่าไม่ชอบบีแบบเป็นคนที่ไม่ชอบกินมาม่าเส้นนิ่มเว้ย
คือตอนแรกเราตั้งใจอยู่แล้วคือตอนแรกตั้งใจทำให้มันกรอบแต่มันพลิกยากกลัวมันจะแบบไม่เป็นอย่างนี้ไง
อ๋อ ใช่ อืม
แต่ว่าอร่อยไงภาพรวม
ใช่
แต่ได้ไหม
อร่อย ได้
ลาบโอเค
ลาบโอเคเลย
โอเคโอเคใช่ไหมครับ
กี่คะแนน
6.5
โอ้ให้น้อยจังวะ
ตั้งแต่กูสรรเสริญตั้งแต่กูดูแลอย่างดีก็
ให้น้อย
ตั้งแต่อกหักแล้วกูก็แบบปล่อยปละละเลยก็มั่วซั่วตัวเองเพราะอะไรครับคุณต้องมีเหตุผลนะครับทำไมคุณได้ผม 6.5
ไม่รู้สึกว่ามันไม่ยังไม่ชอบเส้นไง
อ๋อเส้นมันนุ่มแล้วเส้นหักเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
อ่ะ8 8 8 8ละกันเพราะว่าไม่ชอบชีสด้วยถ้ากินกับชีสมัน
อ๋
ก็กุ้ยใส่ชีสได้
จะอร่อย
อ
ลูกค้าคนนี้ไม่ดีเลยออกไปแม่งรีวิวไม่ดี
โอเคค่ะจบการรีวิว
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ขอบคุณพี่พิมค่ะ
ลูกค้าคนนี้ออกไปเลยรุ่นใหญ่ชุมพรไปแล้วต่อไปขอพบกับวัยรุ่นเทสดีรังสิต
นี่ผมเอาถุงมาด้วย
เอามาทำไม
เมื่อกี้มันบอกให้6 คะแนนว่าจะทิ้งเลย
คุณอาจจะคิดว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคุณต่อไปนี้เป็นคนธรรมดาไม่ใช่ครับ เขาไม่ได้บุคคลธรรมดาเพราะ 80% ของผู้หญิงในรังสิตเขาเคยคุยมาหมดแล้ว
โอ้ยกินกินดีกว่าโอ้ยกิน
เขาเคยเตาะมาหมดแล้ว
ไม่มีสาวไหนที่ไม่ผ่านเขา
ไอ้ลำลูกกาเนี่ยเก็บเรียบเอาง่ายจีบหมดแล้วเหมือนการหว่านแห
บีมกลับเข้ามาใหม่ดิ
ล่าสุดมันมาขอพี่แบบจริงจังกันด้วยซีเรียสเลยบอกพี่ผมแบบขอย้อมผมดำคืนได้ไหมครับผมบอกเฮ้ยเบสมึงเพิ่งย้อมไปพี่ยังไม่อยากให้ย้อมเพราะมันเพิ่งกลับผมไปเดี๋ยวผมมันเสียก็เลยเอ้ยทำไมวะเบสไม่ย้อมได้มันบอกว่าเออเนี่ยพี่ล่าสุดแบบที่เราไปเที่ยวกันนะพี่ผมเกมว่ะสีผมมันเด่นไหมพี่คนแม่งถ่าย
อ่า อ่า
story ด้วยแบบเออแม่งเขาเห็นอะเบสเกมเพราะสีผมสีฟ้าก็กูบอกแล้วประเจิดประเจ้อใส่แมสดิ
ได้พอ
ฮะ
ล่าสุดน้องบีมเชียงใหม่หายไปแล้วนะ
พูดอะไรวะเนี่ย
ออกพูดไปแล้ว แรงว่า
เต็ม 10ให้เท่าไหร่
อร่อยไหมเมื่อกี้
เมื่อกี้โดนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้สึกเลย
อ่ะเหรอ
อ้าวเหรอ
ไม่ได้ลดเหรอ
เมื่อเช้าผมเจ็บคอด้วย <laughs> ตอนเล่นเมื่อกี้
เนี่ยแหละครับ
แน่เอาอะไรกิน
การที่เราไปมั่วซั่วกับผู้หญิงมันโลกมันเยอะแล้วมันก็มาติดคนในสตู
ใช่
อย่างน้อยผมก็ไม่ได้ติดคนเดียววะ
มันไม่ดี
<laughs> โอ้
อ่ะเป็นไงบ้างครับพิซซ่าเป็นไงบ้างครับอ่ะชิม
ดีขึ้นหรือจะเอาเรื่องนั้นต่อ
เอาไปดิมาดิ มาดิ
เออสู้เขาดิสู้เขา
ว่าอย่าเลย
คนอยากฟังเรื่องมึงเยอะ
เรื่องผมมีอะไรน่าฟังไหม้
โอ ยมึงว่างสักปีหนึ่งป่ะกูเล่าให้มึงฟังนะ
ไม่จบอ่ะ
เป็นไงบ้างครับพิซซ่าเรา
เอาเรื่องปีหนึ่งเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อน
เอาเรื่องพิซซ่าก่อนนะ
เอาเรื่องพิซซ่าก่อน ต้องข้างบนอย่างเดียว
ลอง มีชีสด้วยเน้นๆ
เป็นไงคะ
ไม่แปลกว่ะ ผมไม่เคยกินอ่ะ
เคยเห็นแต่แบบพิซซ่าแบบลาบแต่แบบผงลาบอะแต่ไม่เคยเจอพิซซ่าที่เป็นลาบแบบอย่างเงี้ย
ใส่ลาบจริง
แล้วทำไมถึงมีมาม่าพี่
เป็นแป้งไงน้อง
อ๋อมาม่าเป็นแป้งแทน
ยุคลุงตู่มึงจะไปทำแป้งมันแพงเข้าใจว่ามึงต้องซื้อแป้งต้องซื้อนู่นกูจะนวดมึงกินแป้งเพื่ออะไรให้อิ่มคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตเหมือนกันน้อง
อ่าใช่ อ๋อ
เราแบบคิดติตองวิเคราะห์แยกแยะแล้วมันถึงออกเป็นอย่างนี้ได้โอเคจบเรื่องพิซซ่าครับต่อไป
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่ไหวนะ
เต็ม10ได้เท่าไหร่
เนี่ยผมให้7นะมันแปลกแล้วอร่อยอ่ะเพราะว่าเหมือนพี่เป็ดเคยทำอะไรอร่อยกว่านี้เราเลยเอานะเป็นบรรทัดฐานใช่
ข้อ6 เพราะกูทำอะไรมาเยอะเพราะแต่ก่อนกูทำคนเดียว
อืม ใช่ตั้งแต่มีแรงเนี่ย
อะไรมันทำให้อร่อย เนี่ยมันเน้นแอค
ใช่ไหม
ไอ้เนี่ยมันยังไม่ใส่ใจลงไปในอาหารครับ
ยังไม่เข้าถึงความเป็นจิตวิญญาณของเชฟกระทะเหล็ก
ใช่ นี่แหละครับทุกคนความแตกต่างระหว่างคนที่เกิดมาแล้วแบบมีพรสวรรค์กับคนที่แบบพยายาม
ใช่
อย่างน้อยหนูก็ทำสะอาดอะ
สารที่น้ำลายยังลงอยู่เลยเมื่อกี้ กลับเรื่องเดิมแล้วสรุปตอนนี้มีกี่คนวะ
ไม่มี
แล้วการที่มึงแบบให้คนที่เชียงใหม่บินมากรุงเทพ
ผมไม่ได้เอาบินมาครับ
แต่ว่ามึงยอมรับว่าบินมาที่
ไม่มี
แล้วเป็นไงบ้างสภาพจิตใจตอนนี้
ก็ปกติครับอยู่กับพี่กับน้องดีกว่า
เดี๋ยวนี้ทำงานอ่ะ2 ชั่วโมงเดินมาคุยโทรศัพท์ทีนึง
ไปนั่งกอดเขาแล้วก็
ยิ้ม
อยู่อย่างเงี้ยไม่ยอมเข้ามาคุยข้างใน
แล้วเสียงเป็นชื่ออะไรอ่ะสวัสดีครับ พี่หลี
จริงเวลาเห็นพี่เบฟคุยกับใครอ่ะต้องถามว่าคนนี้ใครคนนี้ใคร
มึงเหนื่อยวะ
ฮะ
เผื่อเรียกชื่อผิด
เหนื่อยเวลามาแก้ข่าวกับพี่เนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาก็เข้าใจกันผิดเนี่ยทีนี้ก็ตีกันมั่วเลยพี่เบฟครับน้องอีพี่เบฟเชียงใหม่เป็นยังไงครับ
เอางี้ใครอยู่รังสิตน่าจะรู้กัน
ให้คนที่นั่นตัดสินแล้วกัน
นั่นแหละเดี๋ยวก็ย้าย
ฮะ
บียู
เอานี่เห็นไหมจะไปบองเทพอีกแล้วชีวิตน้องชายผมทำอะไรก็อย่ามุดสู้ตัวเหลง
ก็ฟังพี่ตลอด
เอางี้
พี่ฮะ
เฉพาะสำหรับมึงคนเดียวเลยบีมอยู่ด้วยเดี๋ยวกูบอกเลยต่อไปเนี่ยมึงเบิกค่าโรงแรมกับกูได้ เบิกเลย
ค่าอะไรนะ
กูให้มึงคนเดียวเท่านั้น
อ่อนได้ไหม
อ่อนได้
ผมไม่ได้ใช้ ไม่ใช่
อ่ะโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับมาม่าพิซซ่าลาบของเราถ้าใครจะไปทำเนี่ยทำได้จริงๆไม่ต้องทำใหญ่อ่ะถ้าจะกินคนเดียวนะก็ซื้อมาม่าสัก3 ห่อผมว่ากำลังได้
ทั้งวันได้3 ห่อ
พี่คุยกับน้องอยู่มึงกินไปดิแล้วก็แบบถ้าเกิดแบบอยากได้ความอร่อยหน่อยก็ซื้อลาบก็ได้เท่าไหร่วะ
20 30
30 บาทอ่ะมาม่า6 ห่อก็20 บาทก็40 กว่าบาทกินทั้งวันอร่อยนะครับผมทุกคนก็ไปลองทำกันได้หรือถ้าคุณเบื่อลาบคุณอาจจะแบบไปเอาอย่างอื่นมาก็ได้ใส่แบบอย่างงู้นอย่างนี้งั้นอะไรเงี้ยหมูกระเทียมก็ได้เอากะเพราก็ได้พริกกะเพรามาก็ได้
นะ หลายๆรสชาติลองปรับเปลี่ยนดู
ถ้าอยากได้นะครับผมทุกคนก็ไปลองทำก็ได้นะครับทุกคนส่วนมาม่าก็ไม่มีกระทะอยู่หอก็เอาแค่ผสมไข่แล้วก็ทำให้แบบเอามาวางเป็นแผ่นแล้วก็เข้าไมโครเวฟ
อ่ะ อ๋อแล้วถ้าใครอยากขายหวงสูตรเปล่า
แจกก็ได้แต่ขออย่างนึงครับถ้าเอาไปทำขายเนี่ยขออย่าเจ้าชู้แบบไอเบฟก็พอนะผมทุกคนอย่าไปทำให้ใครเสียใจนะครับแล้วโดนก็สุดท้ายนี้ไม่ต้องมาเจอสักแค่ไหนช่วยต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบายครับ
ต้อง อย่าไปทำให้เขาเสียใจนะ
วนเข้าเรื่องกูได้ไง
อย่าไปทำให้เขาเสียใจบอกแล้ว สำหรับใครที่เจอพี่เบฟหลังจากนี้นะคะระวังไว้เพราะว่าเขาจ้องจะเล่นคุณ
ฝากไว้คิด
ทุกคนอย่าไปฟังพี่เป็ดเยอะนะไม่ใช่เรื่องจริงหรอก พูดเยอะเลย
ฝากไว้คิด
พูดเยอะ